เริ่มหอมแล้วค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะ ไข่คั่ว คั่วไข่นะคะ ทำอาหารเราต้องยิ้มหัวเราะไปด้วยนะคะ อาหารจะได้ไม่บูดง่ายค่ะ มีความสุขในการทำอาหารใช่ไหม หอมน่าทานนะคะ ดูสิ คั่วไข่ไปเลยนะคะ คั่วไข่ เพราะว่าน้ำจะออกจากข้าวโพดนะคะ โอเคค่ะ เราก็ชิมได้เลยนะคะ แต่รอข้าวโพดสุกนิดนึงนะคะ หอมค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย พอดีเลย สุกแล้วนะคะ เป็นคั่วไข่ไปเลยนะคะ แต่ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำๆออกนะจากข้าวโพดนะ โอเคค่ะ ไปตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เตรียมจานพร้อมแล้วนะคะ ต้องใส่เปลือกข้าวโพดด้วยนะคะ